วันนี้ผมณัฐวุฒิ บัวประทุมนะครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณปรมีไวยจงเจริญคุณมานพคีรีภูวดลนะครับคุณอรพันธ์จันตาเรืองนะครับคุณณัฐพงศ์โตวิจักรชัยกุลและก็เพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านครับต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีนะครับเป็นการกำหนดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นเวลา สิบ กว่าปีว่าให้เป็นวันเด็กผู้หญิงสากลนะครับพี่น้องสื่อมวลชนคงตระหนักดีครับว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของความรุนแรงนะครับเรื่องของความไม่เท่าเทียมเรื่องของความไม่เสมอภาคตลอดจนสิทธิและโอกาสที่เกิดขึ้นนั้นผู้หญิงเป็นกลุ่มหนึ่งที่ประสบปัญหาการเข้าถึงสิทธิและโอกาสที่ไม่น้อยไปกว่ากลุ่มอื่นครับวันนี้พี่น้องเครือข่ายเด็กผู้หญิงนะครับจากพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆครับแล้วก็ในนามขององค์กรแพรนแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็องค์กรภาคีเครือข่ายได้ประสานผ่านพรรคก้าวไกลครับพี่น้องสื่อมวลชนคงติดตามมาตั้งแต่กรณีที่มีปัญหาเรื่องของการให้รายการรหัส G กับเด็กที่ไม่มีสถานะจนนำไปสู่ปัญหาการที่เข้าไม่ถึงการศึกษาในประเทศไทยนะครับแล้วก็จากการที่พวกเราร่วมกันลงพื้นที่ครับก็พบว่ามันมีปัญหาหลายประการที่เป็นข้อจำกัดในการเข้าถึงสิทธิดังกล่าวนะครับทางเครือข่ายก็เลยประสานงานมาว่าอยากใช้พื้นที่ของสภาครับเป็นพื้นที่ในการขับเคลื่อนประเด็นต่างๆซึ่งเดี๋ยวคงมีการยื่นหนังสือต่อท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะครับคุณปดิพัทธ์ สันติพาดาแล้วก็พวกเราคงได้พูดคุยกันต่อครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมอยากจะนำเรียนว่าสัปดาห์นี้และสัปดาห์ถัดไปนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเด็กผู้หญิงนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาติพันธุ์ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่ไร้สถานะในประเทศไทยนั้นมีงานในสภาที่มีความเกี่ยวข้องที่อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนติดตามอยู่สองอย่างเป็นอย่างน้อยด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือญัตติกรณีของขอให้สภาได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการลงรายการรหัส G และก็สถานะบุคคลให้กับนักเรียนที่ไร้สถานะนะครับได้ถูกบรรจุในสภาแล้วก็มีการคาดกันว่าจะมีการพิจารณากันในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับข่าวเบื้องต้นนั้นเป็นที่น่าเสียใจนะครับว่าทางวิปรัฐบาลได้ส่งสัญญาณที่จะไม่เห็นด้วยกับญัตติดังกล่าวนะครับในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาโดยมองว่ามันน่าจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาเท่านั้นซึ่งทางอาจารย์ปรมีไวยจงเจริญในฐานะเจ้าของญัตติและพรรคก้าวไกลขอยืนยันว่ากรณีของการลงรหัส G ให้กับนักเรียนที่ไร้สถานะนั้นไม่ใช่แต่เป็นประเด็นของกระทรวงศึกษาธิการครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานอีกเป็นจำนวนมากและเรื่องเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสิทธิของเด็กเหล่านี้ในระยะยาวครับซึ่งจำเป็นครับที่สภาเราต้องมีพื้นที่ในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญและก็ศึกษาครับในขณะเดียวกันครับพี่น้องครับณขณะนี้เนี่ยร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยที่เสนอโดยภาคประชาชน ได้จ่อมาถึงวาระที่จะมีการพิจารณาในสภาเป็นร่างกฎหมายอยู่ในวาระลำดับที่สองนะครับต่อจากร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่เสนอโดยคุณพริษฐ์ซึ่งจะมีการพิจารณาและคาดว่าจะได้รับการพิจารณาในสัปดาห์หน้านะครับฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าร่างพรบสภาชนเผ่าพื้นเมืองนั้นถึงแม้ไม่อาจประกบกับร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์และคุ้มครองวิถีชีวิตพี่น้องชาติพันธุ์ที่มีการเสนอโดยหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศไม่ว่าจะเป็นร่างของรัฐบาลแต่ผมอยากให้เสียงนี้ได้ยินไปถึงเพื่อนสมาชิกว่าร่างพรบสภาชนเผ่าพื้นเมืองนั้นเป็นอีกหนึ่งร่างครับที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและส่งผลกระทบต่อการคุ้มครองสิทธิของพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองและพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยที่จำเป็นต้องขอแรงพวกเราในการสนับสนุนและขอให้สภารับหลักการนะครับอย่าใช้วิธีการอุ้มอยู่เลยครับที่จะออกว่าอุ้มไปแล้วนำไปศึกษาแบบกรณีของกฎหมายสุราก้าวหน้ากฎหมายสมรสเท่าเทียมซึ่งเราก็เห็นปัญหามาแล้วว่าการอุ้มนั้นอุ้มหายเลยนะครับการอุ้มนั้นกลับมาก็ไม่อนุญาตให้เราผ่านกฎหมายที่มาจากภาคประชาชนนี่คือความสำคัญและความจำเป็นในสองประการครับแต่อะไรก็ตามนะครับหลังจากนี้เราจะมีการลงไปคุยกันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตที่จะเรียนเชิญทางตัวแทนของเครือข่ายเด็กผู้หญิงนะครับจากพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆนะครับแล้วก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้กรุณานำเสนอต่อปัญหาปัญหาระดับหนึ่งให้กับพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งเดี๋ยวจะได้มีการนำเรียนต่อท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งต่อไป
ค่ะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านค่ะหนูนางสาวพรทิพย์รุ่งเรือง รองประธานเครือข่ายเยาวชนชาติพันธุ์เพื่อการพัฒนานะคะ เนื่องในวันเด็กผู้หญิงสากลวันนี้หนูขอแถลงการต่อท่านรองรัฐสภาคนที่หนึ่งนะคะ ถึงข้อเสนอแนะและแนวทางในการแก้ไขปัญหาของเด็กนักเรียนอันไร้รัฐไร้สัญชาติรวมไปถึงชาติพันธุ์ในประเทศไทยค่ะประเด็นที่หนึ่งนะคะที่พวกเราจะขอเสนอถึงรองประธานรัฐสภาคนที่หนึ่งคือประเด็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานะของเด็กนักเรียนกลุ่มรหัส G ที่อยู่ในสถานศึกษาค่ะอยากจะให้น้องๆทุกคนได้รับการกำหนดเลขสิบสามหลักให้เป็นไปตามในกลุ่มของน้องๆไม่ว่าจะเป็นลูกหลานแรงงานหรือเป็นลูกหลานของอาชาติพันธุ์ค่ะและประเด็นที่สองนะคะจะเป็นประเด็นในเรื่องของการเข้าถึงสุขภาพค่ะ ยังมีเยาวชนกลุ่มหนึ่งซึ่งคือน้องๆเด็กรหัส G และ คนไร้สัญชาติที่ถือมีเลขสิบสามหลักแล้วแต่ว่ายังไม่เข้าถึงสิทธิในการให้การช่วยเหลือเยียวยาในกรณีที่ ทางโรงพยาบาลหรือคุณหมอเนี่ยรักษาผิดพลาดค่ะและประเด็นที่สามนะคะจะเป็นประเด็นในเรื่องของการเข้าถึงทุนการศึกษาหรือกยศนะคะ อยากจะให้น้องๆหรือเด็กนักเรียนที่อยู่ในสถานศึกษาทุกคนที่มีเลขประจำตัวสิบสามหลักแล้วนั้นได้เข้าถึงกองทุนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านใดอีกไหมครับ มีแค่นี้นะ